แห่ส่งกำลังใจให้น้องข้าวหอม หลังตั๊ก บงกช แจ้งข่าวลูกชายป่วย เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆ สำหรับครอบครัวของตั๊ก บงกช คงมาลัย และสามีเจ้าสัวบุญชัย เบญจรงคกุล โดยทั้งคู่มีทายาทที่น่ารักด้วยกันหนึ่งคน ตั้งชื่อน้องข้าวหอม โดยเราจะเห็นความน่ารักของพวกเขาอยู่บ่อยครั้งผ่านอินสตาแกรมคุณแม่ตั๊ก ล่าสุดตั๊ก บงกชได้โพสต์คลิปผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว แจ้งข่าวว่าน้องข้าวหอมนั้นติดโควิด สิบเก้า พร้อมระบุข้อความว่าลูกชายน้องข้าวหอมเป็นโควิด ขอโทษงานทั้งหมดที่ตั๊กต้องไปนะคะ ทุกงานเลย งานในเดือนนี้ และไม่อยากบอกผ่าน พี อาร์ เพราะเกรงใจผู้ใหญ่ที่เคารพที่ไว้ใจอยากร่วมงานกัน จึงขอโทษออกสื่อนะคะ เพราะอยากให้เหมือนเราได้คุยกัน โดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่เคารพที่ตั๊กไม่มีเบอร์ กราบขอโทษผู้ใหญ่ทุกท่าน และทีมงานทุกคนที่ดีลไว้ เพราะทุกคนก็ต้องยกเลิกงาน มาเพื่อมาร่วมงานกับตั๊ก ขอโทษน้องๆในทีมด้วยค่ะ เพราะลูกชายไม่สบายจริงๆ และจะขอบคุณมากหากเข้าใจค่ะ ในส่วนของค่าตัว ติดต่อขอคืนได้เลยค่ะ แจ้งทางคุณจ๋าได้เลยนะคะ ยินดีมากๆค่ะ ท่ามกลางคนดังและแฟนคลับแสดงความห่วงใยจำนวนมาก